สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะเรามาลองดูว่ามันจะเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเรามาพิจารณาการแยกตัวประกอบของพหุนาม 3 ข้อต่อไปนี้ก่อนนะคะ ให้เราลองพิจารณาซิว่าพหุนามที่เขาแยกมาให้เราเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนที่จะแยกตัวประกอบมาเป็น ตัวนี้นะคะ การ เช็คว่าเรา อยากรู้ว่ามันเป็นพหุนามไหนนะคะ ก็คือ หน้าคูณหน้าใช่ไหมคะ ได้พจน์หน้าก็คือ x กำลังสองใช่ไหมคะพจน์กลางคืออะไรคะ พจน์กลางคือใกล้คูณใกล้ก็คือ 3x ใช่ไหมคะ บวกไกลคูณไกลก็คือลบ 3x นะคะ แล้วก็พจน์หลังก็คืออะไรคะ พจน์หลัง หลังคูณหลังได้พจน์หลังก็คือลบ 9นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าอะไรคะ เราจะสังเกตเห็นว่า 2 ตัวนี้เป็นยังไงคะ 3x กับลบ 3x มันเป็น เครื่องหมายตรงข้ามก็คือพอบวกกันแล้วจะเป็นอะไรคะ เป็น0เนาะ ดังนั้นพจน์กลางจะมีไหมคะ พจน์กลางก็จะไม่มี ก็จะเหลือแค่พจน์หน้ากับพจน์หลังนะคะ ก็จะเหลือแค่ x กำลัง2ลบ9นะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ x กำลัง2ลบ9แยกได้เป็นอะไรคะ x บวก3กับ x ลบ3นะคะ พิจารณาข้อต่อไป เหมือนเดิมนะคะ เราพิจารณาเหมือนเดิมเนาะ หน้าคูณหน้าได้พจน์หน้าก็คือได้ x กำลัง2นะคะ หลังคูณหลังได้พจน์หลังเนาะ ใกล้คูณใกล้นะคะได้บวก 7x นะคะ ไกลคูณไกลได้ลบ 7x หลังคูณหลังได้เลยคะ ลบ49ถูกต้องไหม เหมือนเดิมนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า 7x กับลบ 7x เป็นยังไงคะ บวกกันแล้วเป็น0เพราะว่าเครื่องหมายต่างกันเนาะ ดังนั้นพจน์นี้ก็คืออะไรคะ x กำลัง2ลบ49นะคะ x กำลัง2ลบ49ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป 2x คูณ 2x ได้อะไรคะ ได้ 4x กำลัง2ถูกต้องไหมคะ ใกล้คูณใกล้ อะไรคะ ได้บวก 10x ถูกต้องไหมคะ แล้วก็ไกลคูณไกลได้อะไรคะ ลบ 10x ถูกต้องไหมเอ่ย แล้วก็หลังคูณหลังได้ลบ 25 นะคะ แล้วก็ตัวนี้อะไรคะ ลบ 10x กับบวก 10x ก็ตัดกันหมดเนาะ ก็คือได้ 0 นะคะ ก็จะเหลือแค่ 4x กำลังสองลบ 25 นะคะ ได้ 4x กำลังสองลบ 25 จากตัวอย่างทั้ง 3 ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เราสามารถสรุปได้ว่าถ้าตัวประกอบไหนนะคะ ที่แยกออกมาแล้วเนาะ มีหน้าตาก็คือเหมือนกันนะคะ ก็คือพจน์หน้ากับพจน์หลังเนี่ยเหมือนกันเนาะ แยก2วงเล็บแบบเนี้ยเหมือนกันนะคะ มีพจน์ที่เหมือนกัน แต่มีเครื่องหมายเป็นไงคะ ต่างกัน ก็คืออันหนึ่งเป็นบวก อันหนึ่งเป็นลบนะคะ เราจะเรียกพหุนามแบบนี้ว่าพหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองนะคะ ซึ่งรูปทั่วไปเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของ a กำลังสองลบ b กำลังสองนะคะ เมื่อ a คือพจน์หน้า แล้วก็ b คือพจน์หลังนะคะ ตัวนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสองก็คือเมื่อแยกตัวประกอบได้ก็จะเป็น a ลบ b คูณ a บวก b หรือใครจะเอาไว้บวกไว้ด้านหน้าก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ สลับที่กันได้เนาะ ความหมายเหมือนเดิมนะคะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 12 ข้อนะคะอย่างข้อแรกนะคะ เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของพหุนามต่อไปนี้นะคะ x กำลังสองลบ9กำลังสองนะคะข้อนี้ก็อยู่ในรูปของผลต่างกำลังสองที่หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ถูกต้องไหมคะเนาะถ้าใครจะท่องนะคะ ตัวนี้ก็จะได้อะไรคะ หน้าก็คือ x หลังก็คือ 9 ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเขาอยู่ในรูปของกำลังสองอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะได้หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ ก็คือ x ลบ9คูณ x บวก9นะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ ข้อนี้ก็เหมือนกันเราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ก็ x กำลังสองกับ16กำลังสองก็คือหน้ากำลังสองแล้วก็หลังกำลังสองอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังนะคะ ก็ได้ตัวนี้ออกมาเนาะ ต่อไปข้อที่3นะคะ a กำลังสองลบ144ข้อนี้ต่างจากข้อ1กับข้อ2ตรงไหนคะต่างจากข้อ1กับข้อ2ก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ก็คือตัวเนี้ยยังไม่ได้เลยคะ ยังไม่ได้อยู่ในรูปของกำลังสองถูกต้องไหมคะ ดังนั้นเราต้องหาก่อนว่าอะไรที่ยกกำลังสองเราได้ 144 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 12 ถูกต้องไหม ยกกำลังสองถูกต้องไหมคะ แสดงว่าตัวนี้ก็จะแยกได้เป็นอะไรคะ แยกได้เป็น x ลบ 12 คูณ x บวก 12 ถูกต้องไหมคะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเนาะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ ดังนั้นเราก็หาอะไรก่อน หา 225 ก่อนว่ามีค่าเท่ากับ ก็คือเขียนอยู่ในรูปของเลขยกกำลังได้เท่ากับเท่าไหร่ ถูกต้องไหมคะ ก็คืออะไรคะ ก็คือ 15 ถูกต้องไหมคะ 15 ยกกำลังสองได้เท่ากับ 225 นะคะ แสดงว่าตัวนี้แยกตัวประกอบได้เป็น x ลบ 15 คูณ x บวก 15 ถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อ 5 36x กำลังสองลบ 100 นะคะ ข้อนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เราจะสังเกตเห็นว่าข้อนี้ยกกำลังสองเฉพาะอะไรคะ เฉพาะ x ดังนั้น 36 ยกกำลังสองหรือยัง ยัง 100 ยกกำลังสองหรือยัง ยัง ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราต้องแปลงก่อน ถูกต้องไหมคะ เราต้องแปลง ดังนั้น 36 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 6 ยกกำลังสอง ถูกต้องไหมคะ 100 ก็คือ 10 ยกกำลังสอง ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นข้อนี้เมื่อเราอะไรคะ เมื่อเราเขียนในรูปของผลต่างกำลังสองเนาะ ก็คือแยกวงเล็บ ก็จะได้เป็นอะไรคะ ตัวนี้ก็เอามาแค่ 6 กับ x ถูกต้องไหมเอ่ย ก็จะได้ 6x ลบอะไรคะ ลบ 10 คูณ 6x บวก 10 ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าต้องเอามาทั้งคู่ ข้อนี้ครูดูผิดเนาะ ข้อนี้ต้องเป็นอะไรคะเนี่ย ต้องเป็น a ไม่ใช่ x เนาะ ข้อนี้ต้องเป็น a นะคะ ตัวนี้เป็น a ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 49x กำลังสองลบ 400เหมือนคล้ายๆกับข้อ 5 นะคะ ดังนั้น 49 เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก 7 ยกกำลังสอง ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นพจน์หน้าได้อะไรคะ 7x พจน์หลังได้อะไรคะ อะไรได้ 400 20 ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ 7x ลบ 20 คูณ 7x บวก 20 นะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ 121 ลบ x กำลังสองข้อนี้ก็เหมือนกันเนาะแค่ x ตัวแปรอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ค่าที่ได้มันก็ทำวิธีเดียวกันเนาะดังนั้น 121 ลบ x กำลังสอง121 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 11 ยกกำลังสองได้ 121 ใช่ไหมคะ 11 11 เป็น 121 เนาะตัวนี้ก็จะได้อะไรคะ 11 ลบ x คูณ 11 บวก x ถูกต้องไหมคะ ถ้าเขาอยู่ในรูปแบบไหนเราก็ใช้ตัวนั้นมาเลยเนาะต่อไปข้อที่ 8 นะคะ 4x กำลังสองลบ 25 ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ 4 ก็เกิดจากอะไรคะ2คูณ2ถูกต้องไหมคะ x ยกกำลังสองอยู่แล้วก็จะได้เป็น 2x ใช่ไหมคะ ลบอะไรคะ ลบ 5 อันนี้จะง่ายหน่อยเนาะ ตัวเลขน้อยนะคะ คูณ 2x บวก 5 นะคะต่อไปข้อที่ 9 นะคะ ข้อที่ 9 x กำลังสองลบ 16y กำลังสองข้อนี้มีตัวแปรทั้งตัวหน้าแล้วก็ตัวหลัง ดังนั้นเราก็อย่าลืมนะคะ ต้องใส่ตัวแปรทั้งตัวหน้าและตัวหลังด้วยเนาะ ข้อนี้ได้อะไรคะ ข้อนี้ก็เป็น x ลบ16 เกิดจากอะไรคะ เกิดจาก 4 ยกกำลัง 2 ถูกต้องไหมคะ ก็จะได้ 4y ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า y กำลังสองเนาะ ก็จะได้ x ลบ 4y คูณ x บวก 4y ถูกต้องไหมคะ ต่อไปข้อที่ 10 ข้อที่ 10 81 x กำลังสองลบ 169y กำลังสองข้อนี้ก็หน้า x กำลังสองก็จะเป็นตัวเลขถูกต้องไหมคะก็วิธีการทำก็ทำเหมือนเดิม ข้อนี้ก็จะได้อะไรคะ 9 ถูกต้องไหมเอ่ย 9 9 81 ก็จะได้ 9x ลบ อะไรที่คูณกันแล้วได้ 169 ก็คือ 13 ถูกต้องไหมคะ 13y คูณกับ 9x บวก 13y นะคะ ต่อไปข้อที่ 11ข้อนี้พิเศษหน่อยเป็นยังไงคะ เป็นเศษส่วนถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นเศษส่วนก็พิจารณาเหมือนกันนะคะ ก็พิจารณาตัวเศษแล้วก็พิจารณาตัวส่วน ก็คือพิจารณาเป็นตัวตัวนะคะ ดังนั้นข้อนี้ 16 ส่วน 25 x กำลังสองลบกับ 4 ส่วน 9y กำลังสองข้อนี้ก็ยกกำลังสองเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้น 16 เกิดจาก 4 ยกกำลังสองถูกต้องไหมคะ แล้วก็ 25 เกิดจาก 5 ยกกำลังสองถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นถ้าข้อนี้ถ้าเราเขียนใหม่ถูกต้องไหมคะ ข้อนี้ถ้าเขียนใหม่เราจะได้เป็นอะไรเอ่ย เราจะได้เป็น 4 ส่วน 5 ยกกำลัง 2 คูณ x กำลัง 2 ถูกต้องไหมคะ ลบกับ 2 ส่วน 3 x ทั้งหมด อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ x ต้องเป็น y ถูกต้องไหมคะ y กำลัง 2 ถ้าครูเขียนแบบนี้เนาะ ไม่งงเนาะ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้ใหม่ ตัวนี้ก็จะได้อะไรคะ ก็คือ 4 ส่วน 5x ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ 2 ส่วน 3y ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ ก็ได้แล้วนี่ ถูกต้องไหมคะ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย อ่ะ ก็จะได้อะไรคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 4 ส่วน 5x ลบกับ 2 ส่วน 3y ถูกต้องไหมคะ คูณกับ 4 ส่วน 5x บวก 2 ส่วน 3y ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นเศษส่วนก็ตอบเป็นเศษส่วนเนาะ ถ้าตัวไหนแยกได้ก็แยกนะคะ แต่ถ้าตัวไหนไม่ได้อย่างเช่นข้อที่ 12 x ยกกำลังสองลบ 11 อ่ะ ข้อนี้ x กำลังสองไม่มีปัญหา ถูกต้องไหมคะ ก็คือที่มันหน้าตาเหมือนกัน 2 ตัวคูณกันก็คือ x ได้ x กำลังสองถูกต้องไหมคะ x คูณ x แต่มีอะไรบ้างที่คูณกัน 2 ตัวแล้วหน้าตาเหมือนกันแล้วได้ 11 มีไหมคะ ที่เป็นจำนวนเต็ม ไม่มี ดังนั้นข้อนี้ต้องเป็นอะไรเอ่ย ต้องติดอะไรคะ ติดรากเนาะ ข้อนี้จะแยกได้เป็น x นะคะ ลบ รูท 11 แล้วก็คูณด้วย x บวก รูท 11 นะคะ เพราะว่ารากคูณรากเนาะ ก็คือเราเรียนรากมาหรือยังคะ รากที่ n ถ้ายังไม่ได้เรียนเนาะ ก็ถ้ารากคูณรากถูกต้องไหมคะ ก็คือเวลาเราจะถอดรากหรือถอดรูทเนาะ ต้องมีหน้าตาเหมือนกัน 2 ตัว ถ้าเป็นรากที่ 2 หน้าตาเหมือนกัน 2 ตัวถอดออกมาได้ 1 ตัว ถูกต้องไหมคะอย่างเช่นนะคะ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวครูใส่ตรงนี้นะคะ อย่างเช่นรากที่ 2 ของ 4 นะคะ ดังนั้นรากที่ 2 ของ 4 ก็คือ 2 คูณ 2 ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นมี 2 เหมือนกัน ถูกต้องไหมคะ 2 คูณกัน 2 ตัว แสดงว่าถ้าเป็นรากที่ 2 ก็ถอดออกมาได้ 1 ตัวก็คือเท่ากับ 2 นะคะ ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นรูท 11 คูณรูท 11 ถูกต้องไหมคะ ก็คือเหมือนกัน 2 ตัวเป็นรากที่ 2 ตัวนี้เราสามารถเขียนได้เป็น 11 คูณ 11 แบบนี้ได้ ถูกต้องไหมคะ หรือถอดออกมาก็คือเท่ากับ 11 ก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้ถูกต้องไหมเอ่ย มีค่าเท่ากับตัวนี้เนาะ ก็จะได้เท่ากัน ดังนั้น ถ้าตัวไหนที่หาแล้วไม่ได้ถูกต้องไหมคะ หาที่ยกกำลังสองก็คือคูณกัน2ตัวแล้วได้ตัวนั้นก็คือคูณกัน2ตัวแล้วได้เท่ากับตัวที่เขากำหนดให้ ก็คือถอดรากได้นะคะ ก็คือใช้จำนวนเต็มตัวนั้นเลย แต่ถ้าตัวไหนที่หา2ตัวคูณกันแล้วได้เท่ากับตัวที่เขากำหนดให้เนี่ยไม่มีเราก็ใส่รากเข้าไปนะคะ ก็ใส่เป็นรากเข้าไปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่ 1.8 เป็นการแยกตัวประกอบของผลต่างกำลังสองนะคะ จะมีทั้งหมด 30 ข้อ ก็เดี๋ยวฝากให้พวกเราทำเป็นการบ้านนะคะ ส่งวันอะไรดีวันถัดไปนะคะ วันที่เราไม่มีเรียนเนาะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิป